สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ เรียกว่า Agel EXO Agel EXO นะครับ มันมาจากคำว่า Exotic Fruit ครับ มันคือสารสกัดจากผลไม้นะครับ ที่มีคุณภาพสูงนะครับถึง 17 ชนิดในกลุ่มเบอร์รี่ ยกตัวอย่างเช่น acai berry ครับบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ครับ และยังรวมไปถึงพวกทับทิม มังคุดว่านหางจระเข้ต่างๆ มากมายครับทำไมต้องเป็นผลไม้กลุ่มนี้ทราบไหมครับ เพราะเรามีงานวิจัยแล้วครับว่าผลไม้กลุ่มนี้ครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant สูงสุดเป็นติดอันดับของโลก เอเจลได้มีการคิดค้นครับนำงานวิจัยครับตอนนั้นมาดู แล้วสกัดเอาสารต้านอนุมูลอิสระรวมทั้งหมดทุกชนิดของผลไม้ที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละครับ สกัดออกมามากกว่า2 อาทิตย์ ใส่ลงไปใน gel base ซึ่งทำจากถั่วและข้าวโพดครับ ออกมาเป็น Agel EXO ครับทำไมต้องเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยอะไร เพราะวันนี้เองครับสารพิษต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเยอะเหลือเกินครับ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งเกิดโรคต่างๆ มากมาย เรามีสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant เหล่านี้ครับเหมือนเกราะป้องกันร่างกายครับไม่ให้มีสารพิษต่างๆ เข้ามาทำลายร่างกายเรา เป็นเกราะป้องกันร่างกายจากภายในครับแม้ว่าบางทีเราเครียดเราอดนอนนะครับสารพิษต่างๆที่เกิดขึ้นจากร่างกายเราเนี่ยก็มีตัวนี้แหละครับช่วยป้องกันไม่ให้มันทำลายให้เกิดความเสื่อมต่างๆของเซลล์ เมื่อใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับทำให้ความเสื่อมต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกมีการปรับสภาพดีขึ้น ที่เห็นได้ชัดคืออย่างผิวหน้าครับจะใสขึ้นครับริ้วรอยก่อนวัยลดลง สิวฝ้าต่างๆ ลดลงครับ หลายคนครับที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจ หลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจต่างๆ อาการดีขึ้น หลายท่านครับผู้หญิงครับที่มีปัญหาปวดประจำเดือนเป็นประจำดีขึ้น หลายคนครับที่มีปัญหาภูมิแพ้จากการที่รับสารพิษต่างๆทำให้เกิดสารก่อภูมิแพ้ดีขึ้นด้วย Agel EXO หรือ Exotic Fruit ซองนี้แหละสำหรับวิธีการรับประทาน Agel EXO นะครับคือเราทานตอนท้องว่าง ตอนไหนก็ได้ครับ บางคนสะดวกตื่นเช้า ทานได้เลยครับ บางคนสะดวกช่วงสาย ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง ช่วงเย็น หรือก่อนนอนทานได้หมดเลยครับ แต่สำหรับผมเองแล้วนะครับ วิธีทานที่ดีที่สุดคือผมทานก่อนนอน เพราะผมทราบดีครับว่าเวลาเราทานไปแล้วก่อนนอนครับ Agel EXO นะครับ มันจะไปช่วยปรับสมดุลต่างๆ ในร่างกายเราครับทำให้สดชื่นขึ้น และที่เห็นได้ชัดเลยครับ เวลาเราตื่นขึ้นมาครับ การที่ร่างกายกระบวนการกลไกต่างๆเราครับ มันจะมีการเปิดสวิตช์สดชื่นทันทีด้วย Agel EXO นี่แหละครับ